โอ้โฮ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ว้า ว โอ้โฮมีหิมะตกด้วยอะ
นี่เหรอ นี่คือ ทะเลแสนแสบ วู้ฮู
โอ้
ว้า
แสบจริง
มัน
ๆ ด้วยแสบจนตัวแตกไปเลย
แสบแหละ
โอ้ทะเลแสนแสบเนาะ
โอ๊ย หนูอยากได้ของขวัญน่ะ หนูก็เลยมาหาซานต้าดิ เหมือนว่าปีนี้หนูจะเป็นเด็กดื้อนิดหน่อย ก็เลยจะมาเจรจากับเขาอะ
โอ้โฮแล้วเธอมาหาซานต้าตรงนี้
โอ้ย
นี่คือขั้วโลกเหนือนะ ดูฉันใส่ชุดสิ เธอก็ใส่ชุดแขนสั้นด้วยเนี่ย
มันก็หนาวนิดหน่อยอะ ขนตูดลุกนิดเดียวเอง
ฉันฉันก็
เป็นไรอะ
หนาวเหมือนกัน
เรา
หนาวมากเลย
เราหนาวจนหัวหดไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไม
งั้นเราเข้าไปข้างในกันเถอะ ฉันว่าตรงเนี้ยยืนไปมันก็หนาวอยู่ดีอะ เข้าไปในบ้านอุ่น ๆ กันไหม?
ไป
เฮ้ย
โอ้ย
กัน ไป อะไรอะ
นี่นี่นี่ตรงนั้นเป็นบ้านซานต้าหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
เป็นบ้านเหมือนขนมหวานเลย ลองถามเจ้าเอลตัวนี้ดูดีกว่าว่าบ้านซานต้าไปทางไหน
เออ เออ เอล เอล บ้านซานต้าไปทางไหน?
สวัสดี นี่คือบ้านของซานต้าเอง แต่ดูเหมือนว่าด้านในซานต้านั้นจะถูกครอบงำทำให้เขากลายเป็นคนละคน พวกนายช่วยเข้าไปช่วยเขาหน่อยสิ
ฮะ ไม่นะ แล้วอย่างงี้ของขวัญที่จะเจรจามันก็ไม่ได้แล้วอะสิ
อ่ะเอาแล้ว
กลับไหม?
โอ้ยไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยช่วยซานต้าได้แล้วก็ ฉันว่าของขวัญที่ได้เนี่ยคงไม่ใช่ชิ้นเดียวแน่ๆ มันต้องได้ทั้งโรงงานไปเลย
โอ
ว้าว
้
งั้นเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ
งั้น แล้วสามกล่องเนี่ย
ไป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 เฮ้ยแต่ระวังนะ
เฮ้ยอะไร
ดูนี่สิ ตรงพื้นเนี่ยมันมีขนมหวานเหนียวหนึบด้วย พวกเราอาจจะตายเพราะขนมหวานพวกนี้ฮึบ
ใช่ เดี๋ยวฟันผุ
เหนียวยิ่งกว่ากาวดักหนูอีกนะเนี่ยเร็ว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 
ไปกันไปกัน โอ๊ย รีบเข้าไปเถอะ
ว้า
หนาวอะ
ว
เฮ้ยซานต้าครับช่วยด้วย
อุ้ย
โอ้โหโหโห ซานต้ามาแล้วจ้า
เหรอ
เฮ้ย
ไหนอะไหนซานต้า
เสียงซานต้าดูแปลกไปอะเหมือนไม่ใช่ซานต้าคนดีคนเดิม
เฮ้ย นี่มันเป็นโรงงานจริง ๆ ด้วยอะ เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นน้ำยาที่เขาใช้ทำของขวัญน่ะ เจ๊ลองตกลงไปดูดิ
อ้าว
ฮะน้ำยาเนี่ยเหรอฉันว่ามันเหมือนกับไอติมวอลมากกว่า
อืม
โอ้ยเหมือนไอติมมาก
เออ
นั่นแหละ
เลยอ่ะ
ไอติมอาบยาพิษชัดๆ
น่าจะมีอันตราย
มันไม่น่าใช่ไอติมนะ <chuckles>
เอ้ยเหมือน
มาเร็วพี่กิต
เฮ้ย
เจ๊แป้งรีบไปกันเถอะ
เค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 ฉันตามมาอยู่
พี่ตก พี่อยากกินไอติมเมื่อกี้ ลงไปกินไอติมเมื่อกี้
โอ๊ย ไม่ต้องลงแล้ว
โอ้โฮ
ไปกันต่อดีกว่าเอ้ยห้องข้างในมีเสียงอะไรแปลกๆด้วย
ไหน
ไหนอะ โอ้โฮ
โว้ ว
นี่มันคุกกี้นี่
นี่มัน ห้องไอติมหลอมละลายดูตรงนั้นสิมีคุกกี้ด้วยน่ากินจังเลยนะแต่ไม่ได้
ขอ
กินไหม
นี่มันคือกับดัก
ชิมหน่อยได้ไหมอะ?
อ้าว
พวกเราห้ามกินอ๋อเพิ่งพูดกันไปหยกๆว่าอยากกินปะโ
โอเคโอ้โฮ
นี่คือเห็น
โอ
ถ
แก่กินชะมัดเลยอะ
้
นั่นน่ะสิ
หิวดิ
นี่
อุ้ย
ๆ ๆเราเอาของขวัญแค่ตรงนี้แล้วกลับเลยไม่ได้เหรอ?
นี่นี่มีหลอดน้ำตาลอะไรด้วยตรงเนี้ย
เฮ้ย
หนูว่านมนะ
อืม
นม
หวาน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 
อื
โอ
ม นมรสหว้าน
ยำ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 
ไม่กิน ไม่กินต้องต้องต้องวิ่งกันด้วยนะ
<laughs> กินแบบวนๆเนี่ยเหมือนวิปครีม
กินเฉยๆไหม กินเฉยๆไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
<chuckles> โอ้โฮ
นี่พวกนายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้เนี่ยน้ำตาลมันหลอมละลายมาหมดแล้ว
อะไร
และตรงพื้นนั่นน่ะมันมีกาวดักหนูแทรกเข้าไปด้วย พวกนายระวังด้วยล่ะ
ไดๆ
โอเคโอ้เคฉันจะพยายามเดินให้มันระวังแล้วกัน
โอ้ยเราโกง
เอ้าปัง
ป้า
โอ้โฮ มันยั่วยวนน่ะ
เร็วๆปังเร็วๆนี่มันไม่น่าจะใช่น้ำตาลแล้วเนี่ย
ปรึ บ ๆ ๆ
ดูเห็นไหมมันมีอะไรปูดๆอยู่ตรงพื้นด้วย ฉันว่ามันเหมือนกรดมากกว่า
น้ำตาลบูด
นี่ตรงสายพานตรงนี้เนี่ยมันจะนำพาไปสู่ของขวัญ
เฮ้
และดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีช่องลมอยู่
ย
พวกนายใช้ช่องนั้นเดินไปได้นะ
โอเค
โอเค
อุ้ย
โอเค
ๆ
เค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 
เฮ้ย เหมือนเราเป็นหนูแฮมสเตอร์เลยดูดิ
ชึบวิ่งออกกำลังกายหุยเล่หุยหุยเล่หุย
ว้า เกือบ
เฮ้ยระวัง
ตรงนี้
แล้ว
ระวังตกลงไปนะ มันมีช่องอะไรบางอย่างด้วยอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เออ ๆ ๆ ๆ เออ
เฮ้ยเยอะเยอะฮู
อู้
ของขวัญเต็มเลยปางดูดิ
เขาให้ไปทางไหนอะไปทางนี้เหรอ
ไปทางนี้
เฮ้ยฮู
แล้ว
รอด้วย
ปางหายไปไหน
เอื้อ อุ๊ย
อุ้ยเจอไอติมอีกแล้วอะ
ใช่ไอติมเหรอ พี่กิต หนูว่าไม่น่าใช่นะ มันอันตรายยังไงไม่รู้อะ
มวบ
โอ๊ย
อันตรายจริงด้วยอะ
มวบเต็มท้อง
คุณ Fat Sloth คุณเดินไหวเปล่าเนี่ย เหมือนคุณจะกินน้ำเข้าไปเยอะนะ
ไหวดิทำไมฉันจะไม่ไหวล่ะ บนสายพานด้านบนเนี่ยก็มีของขวัญลำเลียงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของขวัญชิ้นนั้นเขียนว่าสล็อตและเด็กชายสาหร่าย
ฮะ ใครคือสาหร่าย
ฮะ
ใครคือ
นายมีเพื่อนใหม่เหรอ?
ฉันเองฉันชื่อสาหร่าย
นึกว่ามีเพื่อนใหม่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยกล่องที่กำลังจะมาถึงเขียนว่าเด็กชาย
ฮะ
evá ด้วยล่ะ อุ้ยพี่กิตพวกเราสองคนได้ของขวัญ
เฮ้ย
แล้วของฉันน่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงกล่องของขวัญอันนี้ชื่อว่าเด็กหญิง jubjang
ว้า
โอ้ย
โอ้โฮ
เฮ้ยแล้วอีกอันหนึ่งปังอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเขียนว่าคุณลุงพรชัย
อะไรของใคร โอ้ ขอบคุณนะ
โอ้ อีกกล่องนึงอีกกล่องนึง
ต้องแลกกันหน่อยแล้ว
ได้ของขวัญ
อีกกล่องนึง
ล่ะ ต้อง
สงสัย
อีกกล่องนึง
เจอกันหน่อยแล้ว
ปางจะเป็นเด็กดื้อจริงๆด้วยอดได้ของขวัญละ
ว้า
โอ้
อ้าวโดนอะไร
นั่นไง ว่าแต่เขา อีเหน่าเป็นเอง
ตรงเนี้ย มันเป็นริบบิ้นที่ใช้ห่อของขวัญแต่ประเด็นก็คือมันคมมากเลยนะเหมือนกระดาษบาดเลยอะ
เฮ้ยทุกคนต้องเดินระวัง
โอ้โห
ๆ แล้วนะ
ฮึบฮึบยกหลบยกหลบ
โอเค ฮึบ
มาเหอะ
ยกหลบ
จึ๊บจึ๊บ
เออ จะบังทาง
นี
บังทาง
่ โดดแบบดิจิตอล
วับ
นะปะหู
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
ที่นี่มันที่ไหนอะ?
นี่มันห้องอะไรเนี่ยทำไมตัวเราดูเล็กลง
อุ๊ย
นี่เราต้องเตรียมของขวัญให้คุณลุงซานต้า รีบขยันขันแข็งหน่อย นี่มันห้องทำของขวัญนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนูว่าหนูได้แล้วล่ะ
ดูนั่นสิบีเอลกำลังห่ออยู่เลยงั้น
เฮ้ย
ของขวัญน่ะ
เราไปขอความช่วยเหลือจากเขาดีกว่าว่าทำไมตัวเราถึงเล็กจิ๋วขนาดนี้
ไปกัน
เฮ้ยพี่โดดไปหาตุ๊กตาหมีได้ไหม
ได้แหละ พี่ลองดูพี่ลองดู
ได้ดิลองโดดไปสิ
เฮ้อ
อี
ตุ๊กตาหมีทะลุอ่ะ
ฮ่า
นี่จะบอกเลยว่า
คุณเอ
เนี่ย
ล
ของที่หนูขอจากซานต้าไว้เลยนะเนี่ย ที่พื้นอะ
ขออะไรอ่ะ
โอ้ตุ๊กตายูนิคอร์นเหรอ
ตุ๊กตายูนิคอร์นใช่
โอ
อยากได้มากเลยอะ
้
ว้าวเฮ้ยนี่นี่ทุกคนฉันมีฉันมีสูตรโกงด้วย ไป
อ๋อฉันก็โกงแล้วนี่ไง
อ้าว
โอ้โฮ กองด้วย
เขาชี้ไปทางนั้นอ่ะ
เฮ้ย พวกนายในของขวัญนี้เนี่ยเราจะสามารถช่วยซานต้าได้นะ ในในของขวัญนี้เนี่ยนะ
มีอะไรอ่ะ
มันได้ในนี้เหรอ
มันเป็นเหมือนกับโอ้ยประตูมิติ
อ้า
ว้า
ข้างล่างอะมันเป็นพิษแน่นอน
ไม่
ข้างล่างมันเป็นเหว
นี่พวกนายพาฉันมาที่ไหนเนี่ยฉันอยากกลับบ้านไม่อยากได้แล้วของขวัญน่ะอยากรักษาชีวิตมากกว่า
อ้าว ถ้างั้นนายกลับไปคนเดียวนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาของขวัญเอง
โอ้โฮ
ใช่ฉันก็จะเอาเหมือนกัน
ถ้าขนาดนั้นแล้วฉันไปด้วยก็ได้อุ๊ย
เอ้าอุ๊ย
ฮึบ
อื้อฮือตุ๊กตาพวกนี้มันคุ้นมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย ในกล่องของขวัญมีอะไรที่มันเลื้อยๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เราต้องรีบ
งูหรือเปล่า
อืม
เผ่นไปหน่อยแล้วรู้สึกว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นน้ำเห็นไหมพวกนายมันกำลังขึ้นมาสูงด้วย
โอ้โฮรีบเถอะ
อู้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยเลย
รีบเถอะ
รีบไปเร็ว
รีบหนีก่อนแล้วรีบหนีก่อนแล้ววู้ฮู้
เฮ้ย ว้ายๆๆๆๆๆ
วู้ฮู้
อื้อ
อย่าตกลงไปนะ
อุ๊ยพี่กิต
หน้าตาพี่หูประตูมีช่อง
พวกนายเข้ามากันยัง
เข้ามาแล้ว
ถึงแล้ว
อืม
โอ้โฮดูดิอุ๊ย
อุ้ย
ทำไมซานต้าตัวใหญ่จังเลยอะ
หน้าตาซานต้าก็ดูไม่ค่อยเหมือนซานต้าที่ใจดีด้วย
โอ้ ดูดุจัง
นั่นพวกนายเห็นไหมล่ะหน้าตาของซานต้าดูเปลี่ยนไป เจ้านั่นน่ะตกอยู่ในความครอบงำของซาตานเอ้ยเอ้า
อ๋อ
โอ๊ย ช่วยด้วย
พี่กิต
ช่วยด้วย
พี่กิตโดนกินเข้าไปแล้วอ้า
เฮ้ยมาช่วยแล้วโอ๊
โดนสตาร์กิน
นี่เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้สิดูจากทรงแล้วมีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นเรอเลยโอ้โห
โอ
โอ้โฮนี่ใน้ปากแน่ๆอะ
มีขี้ฟันติดตามซอกด้วยอ่ะ
ดูมีหมากหลัง
โอ้โฮดูดิมีหวากหลังอะหมากหลังอะ
นี่แล้วข้างนอกเป็นไงอ่ะโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ซานต้าน่าจะกำลังหลับอยู่
เออ
นี่พวกนายเห็นกรดอะมิโนกรดเกินในกระเพาะอาหารซานต้าหรือเปล่า
โอ้โห
อาทำไมอะ
เห็นดิ เนี่ยถ้าเราเข้าไปในปากของซานต้าได้แล้วก็เราจะต้องกำจัดหัวใจ ที่เป็นน้ำแข็งทำให้ใจดำกลายเป็นใจดี
อ๋
อ๋อ
โอ้โฮ
อ
แบบนี้นี่เอง
งั้นเรา เราต้องรีบไปช่วยซานต้าแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยแหละคือภารกิจของพวกเรา
เค
ไป
ไปงั้นข้ามกรดอะมิโนไปอ้าว
เอ๊ะ
อ้าว
ปางตาย
โอ้โฮกรดอะมิโนจริงๆด้วย
อะจุ๊บ อะจุ๊บ อะจุ๊บ
เอากดอะมิโนโอเค
<chuckles> นั่นมันอาวุโสโอเค
เฮ้ยมีอาวุโสโอเคด้วยเหรอ
ทำไมปาก
มาเลยมาเลยมาเลย
ทำไมปากซานต้ามีติ่งๆอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ อุ้ย
ก็น่าจะเป็นลิ้นไก่ละมั้ง
ลิ้นไก่หรือเปล่า เฮ้ย
เออ
ลิ้นไก่เป็นเส้น
ฉันรอดแล้ว
เอ้ยฉันตายฉันโดนเส้นเลือดใหญ่ซานต้าฟาดเต็มเต็มหน้าเลย
อุ๊ย ไม่นะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ฉันก็ผ่านแล้วโอ้โฮฉันเกือบไปแน่เร็วคุณชิแป้ง
มาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเคฉันกำลังฉันกำลังว้าว
เฮ้อ
มาเร็ว มาเร็ว
โอ
มาเร็ว มาเร็ว
ฉันทำให้พ้วกนายหวาดเสียวเล่นๆเฉยๆแล้วนะอือ
อุ้ย
โอ้โฮซานต้านี่กินคุกกี้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หือ
มันเลยมีเศษคุกกี้อยู่ในเนี้ย
ฉันว่าดูไม่น่าใช่คุกกี้เหมือนเป็นเสลดติดคอมากกว่า
โอ้
อี
เสลด
โห
มันดูเหนียว้อะ
คุกกี แหละอย่าไปโดนนะ
มันทำให้พวกเราดูตัวเขียวขึ้นด้วยอ่ะอี
เอ้า
อืม
อุ้ย
พี่กิตสะดุดเสลดตาย
ว้ายสะดุดเสลดอะน่าเกลียด
โดน โดนคุกกี้แค่ปลายเท้าเองถึงกับหลอมละลายกันเลยทีเดียว
แหละ
มันเป็นพิษหรือเปล่า
ไป let's go
ไป
ไปไปไป
เราถึงกระเพาะอาหารยังเนี่ย
โห นี่แหละ เสลดของแท้
อุ้ยนั่นมัน
อุ้ย
โอ้โห
หัวใจ
ใช่ ข้างหน้านั่นมันหัวใจ เราค่อยๆปีนขึ้นสันกระดูกซานต้าไปนะ
หัวใจที่เป็นน้ำแข็งอะ
แล้วจะได้เข้าไปถึงหัวใจซานต้าได้
ได้
เราจะแก้ไขให้เขาใจดีเหมือนเดิม
เออ
อี
อุ้ย
อุ้ย
ในนี้มันเย็น
โอ้ยหนาว
เลยอะ
งึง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 
ทำไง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 ดี
เฮ้ย
ไปเถอะ
ฉันแทบจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วรีบไปเถอะ
ป๊าป๊าป๊าตามฉันมาฉันจำทางได้
เธอเคยมาในท้
เคยเข้ามาเห
เคยมาเ
องซานต้า
รอ?
คย
แล้วเหรอ jubjang
เคยอยู่ในท้องซานต้า
เออฉันไม่เคยมาของซานต้าฉันเคยไปในท้องตัวอื่นเป็นแบบนี้เลย
<laughs>
เหมือนกันเหรอ
ใช่เธอไม่คุ้นบ้างเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
คุ้นแหละเหมือนกันเลย
อุ้ยนี่เดินเดินโดยไม่ต้องโดด
อ้า
เอา
ช่วยด้วย
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย ฉันจะไปช่วย ฉันจะไปช่วย แต่ฉันไปเซฟก่อน อุ๊ย
ในนี้มันหนาวชะมัดเลยอะใช่ อะใช่
อุ๊ย นะ อื้อฮือ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ทำไมเป็นเป็นหวัดเหรอเนี่ย?
ใช่แล้วฉันเป็นหวัดอ่ะ
เฮ้ย
นี่มัน
ฉันจะบอ
หัวใจเป็น
เส้นเลือดดำ
กว่า
สลิงอะ
นี่
เส้นเลือดดำของซานต้าเนี่ยมันอยู่ในที่หนาวทำให้มันแข็งแล้วเราสามารถเดินได้
ฮะ
โดนผลักตกเลย
โอ้ยพี่กิตตกเส้นเลือดดำตายอีก
น่าสงสารน่ะ
เค เฮ้ยเฮ้ยทำไมในท้องของซานต้ามีอะไรแบบนั้นด้วยดูดิ
อะไรอะ
มีกล่องคล้ายๆกับกล่องพัสดุเลยปัง
ฮะ
มันน่าจะเป็นของขวัญแบบของเด็กดื้ออะ
ว้าย
ที่ซานต้าพยายามจะดื้อรั้นส่งให้พวกเขาแน่ ๆ
อ๋อนึกว่าใครส่งเอส
โอ
เอ็ม เอส มา อี เอ็ม เอส มานี่
้
ไปกันเถอะ
เร็ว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 พวกนายรีบมาทางนี้ด่วนเลย เฮ้ยคุณเอล
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มาๆ
เห็นตรงนั้นไหมนั่นมันมีสวิตช์ที่จะปรับให้หัวใจของซานต้ากลายเป็นใจดีเหมือนเดิมเราต้องปลดล็อกสวิตช์เยือกแข็งนั่น
ๆ
เฮ้ย
โอ้โฮ
ฉันเจอแล้วสองอันน่ะมา
สองสวิตช์เลยอะ ไป
ปางไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวฉันไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
ได้ ๆ อึ๊บ
โอเคพี่กิจทำหน้าที่ปิดสวิตช์
อุ้ยเอ้า
ปริ๋ง
พี่เอาจมูกจิ้มเข้าไปท่านเอง
จึงอ๋อมันต้องกดใครกดมันนี่นาโ
อ๋
อาจึ๋ง
ถ
อ
อุ๊ย หนูกดเสร็จแล้ว
งั้นรอฉันแป๊บนึงนะฉันขอกดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำแข็งค่อยๆละลายหายไป
เหมือนตอนนี้หัวใจจะกลับมาเป็นปกติแล้ว
โอ้
แข็งแรงเหมือนเดิม
เหมือนเราละลายน้ำแข็งในช่องฟิตเลย
ซานต้าก็จะกลับมาใจดีแล้ว
โอ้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 
อัน
ใช่ฉันรู้สึก
อุ้ย
โอ้โฮ
ตัวเหนียวมากเลยเฮ้ยนี่
อุ้ย
อุ๊ยออกมาข้างนอกแล้วอะ
เราออกมาข้างนอกแล้วนี่นา
เย็นมากเลยอะ ระวังด้วยนะ
เดินข้ามเชือกไปแบบโกงๆ
เราเอาอ้า
ไปเถอะ
<laughs>
<coughs> โดนผลัก
ฉันผลักพี่กินลงไป <laughs>
ว้าอ้าว
นี่
เฮ้ย
อุ๊ย ต้นคริสต์มาสนี่
และนี่ก็น่าจะเป็นทางออกแล้วล่ะ
มาพวกเราไปกันเถอะ
นี่มันเส้นเลือดใหญ่เหรอ?
ใช
เชือกดิอ่ะ
ไม่ใช่เส้นเลือดใหญ่แล้วมาอยู่อะไรข้างนอกอะ
่
น่าเป็นเชือกมั้ง
นั่นน่ะดิอาจจะเป็นต้นคริสต์มาสประจำตระกูล
มีเส้นเลือดใหญ่
<chuckles>
เอ๊ะ
Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell บู
อันนี้มันมี เถาวัลย์ที่เราสามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้ด้วยอะ
ไปไหนอะ
เฮ้ย เราจะขึ้นไป
ก็ไม่รู้เหมือน
ไปเอาของขวัญเห
พร้อมกับการ
กัน
รอ?
ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาส
ว้าว
อุ๊ย
ดึ๋ง
เอ๊ะทุกที
สวยมากเลยอะที่เนี่ย
ทุกทีเขาจะประดับข้างนอกต้นไม้ไม่ใช่เหรอทำไมประดับข้างในต้นไม้
อันนี้
นั่นน่ะ
ไม่
มันแบบ
สิ
ก็ข้างนอกก็ประดับด้วย แต่ข้างในก็ประดับด้วยไง แต่มันไม่สวย
โอ
ซา
้
ใช
นต้าน่าจะหลง
่
ๆ ลืม ๆ อะ
เออ ๆ อา ช่วยด้วย
จับไว้จับมือไว้จับมือไว้
จับไว้ จับไว้จับไว้
เออๆ ๆ ขอบคุณมากทุกคน
โอ
ฮ่าฮ่า
้
โอ้โฮ ถ้าไม่ได้ทุกคนนี่ปางแย่แน่เลยอะ
ตามแสงไฟมานะ
ใช่
ตรงนี้
ได้เลย โอ้โฮ ไฟจะช็อตไหมอะ?
มีหลอดไฟประดับอยู่ครับ ปึ๊บ
โห
ปึ๊บ ปึ๊บ
อืม
โอ้โฮ ถ้าโดดไม่ดีพวกเราตายแน่เลยนะเนี่ย
ตายไปแล้วรอบหนึ่ง
สูงนะเนี่ย
ผมเสียวท้องมากเลยครับ
ฮึบ
รอด้วย รอด้วย รอด้วย
ฉันปีนขึ้นมาที่เถาวัลย์แล้ว เย้
รอฉันด้วยโอ้โฮ
กำลังไป กำลังไป กำลังไป
มองยากเหมือนกันนะเนี่ย มองไม่เห็นเลย
เฮ้ย มันน่ากลัวมากอะที่เนี่ย เอาจริง ๆ มันก็สวย แล้วก็น่ากลัวไปพร้อม ๆ กันน่ะ
สวยน่ากลัวดูดู
เออ
jubjang เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไป
<chuckles>
เฮ้ย น่าเกลียดอะ น่ากลัว
เอ้ยดูปลาหน้าเปลี่ยนไป
อ้อ ไหน ๆ เออ ปางหน้าเปลี่ยนไปจริง ๆ ด้วยแฮะ
<laughs>
สงสัยอะผจญภัยมาหนักเกินไป
เฮ้ยพวกนายที่อยู่ตรงนั้นน่ะมาที่นี่เลยเดี๋ยวเราจะเอารถมารับพวกนายเองนะเป็นรถกวางเรนเดียร์เชียวล่
ฮะ อุ๊ย วู้ฮู
ว้
ะ
เฮ้ย
าว
ได้กลับบ้านแล้ว
<giggles>
ตื่นเต้นไปหน่อย
ว้าวพวกเรา
ขอบคุณมากๆนะที่พวกนายได้ช่วยซานต้าไว้เรายังมีอีกหลายเกมให้นายเล่นด้วยล่ะนะ
จริงเปล่าเนี่ย
โอ
รอแป๊บหนึ่งขอไปดูด้วย
้
โอ้
งั้นสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องปางด้วยนะ
เย
ครับผม
บ๊ายบาย
ไป้พวกเรา กด speed แล้ววิ่งไปเล
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
อุ๊ยขอไปดูปราสาทอีกรอบหนึ่งนะ
วิ่งเร็วสุดๆวู้ฮู้
อุ๊ย รอด้วย รอด้วย รอด้วย